นิวรณ์พอมันหายไปแล้วก็คือ ใจก็เริ่มดีหลายๆคนเนี่ย สังเกตดูคนที่ ไม่ค่อยมีนิวรณ์เนี่ยจิตเขาไม่มีอนาคต จิตเขาไม่มีอดีต แต่จิตเขาจะมีพรหมวิหารอยู่ในตัว พรหมวิหารคือมันมีเมตตา มีกรุณามุทิตาอุเบกขาเขาทำอะไรก็เป็นแบบเนี้ยมองคนนี้ก็สงสารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคนนี้รวย รวยแล้วก็มองเห็นว่าโอ้น่านะ นะ เมตตากรุณามุทิตาจิตเราจะมองเขาแบบนั้นเลยคนรวยคนจน เห็นผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อมาก็โอ้ย เมตตาเขาเนาะอยากให้เขาพ้นทุกข์นะ เขากำลังทุกข์แต่เขาไม่รู้ทุกข์กับความสวยเขาทุกข์กับความหล่อเขาทุกข์กับความรวย ทุกข์กับความจนมีค่าเท่ากันเลย นะมันเท่ากันนะมันไม่ได้ต่างกัน มันมีอนิจจังของมันเองมันมีทุกขังของมันเอง มีอนัตตาแต่เขากำลังหลงยึดอะไรสักอย่างที่มันหลอกตาเขาเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย รูป รสกลิ่นเสียงผัสสะอารมณ์ มันเป็นแค่กระทบกันเลยคงอยู่แต่เขาจะหลงอยู่แบบเนี้ยว่ามันมีจริงอย่างเนี้ย แต่นั้น พอเราละนิวรณ์มี พรหมวิหารพรหมวิหารคือมันไม่อิจฉาใครนะเขารวยก็เห็นว่าเขารวยเขาจนก็เห็นว่าเขาจนเขาหนุ่มเขาสาวก็เห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นแหละ